นะครับอ่ะโอเค คุณอ๋อย เอาไลฟ์สดแบบที่เราสอนลีลาศวันนั้น ต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ ก็ถือโอกาสไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้นะครับ สู่สมาชิกชมรมลีลาศเพื่อสุขภาพของตำบลคลองขุดสตูนะครับ แล้วก็เผื่อท่านที่อยากได้ความรู้ในเรื่องของการ make up นะครับ โดย makeup artist ซึ่งพอมีประสบการณ์ จุดหนึ่งก็จะถ่ายทอดวิชาทั้งที่เป็นแฟนคลับ Facebook แล้วก็ทั้งที่ชมรมโอเคนะครับงั้นขอเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ การที่เราจะมาคุยเรื่องของการ make up ถ้าเรามาฟังในขั้นตอนที่3นะครับ เราตอบไม่ติด เพราะฉะนั้นเราต้องฟังตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับนะโอเค หลายท่านอาจจะมีประสบการณ์แต่งหน้ามาแล้ว ถ้าเราลงเรื่องผิวมันจะเยอะ ผิวมีผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมถูกไหม ถ้าคุยเรื่องสรีระ anatomy ของผิวหนังมันไม่จบ เพราะฉะนั้นเราข้ามเรื่องของการรักษาผิวหนังนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องการแต่งหน้าหนึ่งการแต่งหน้าสำหรับสตรีถ้าเกิดไม่สับสนคิดอยู่สองอย่าง อะไรใช้กับอะไร จบ อะไรไปใช้กับอะไร จบแล้วไปบอกอะมีขั้นตอนตรงไหน คิดแค่สามส่วน หนึ่งอุปกรณ์ สองเครื่องสำอางสามอุปกรณ์และเครื่องสำอางใช้แต่ขั้นตอนอย่างไร คิดแค่นี้จบ แต่ถ้าโอ้โหเยอะแยะไปหมด มันทำไมครับ มันหยิบไม่ถูก ถูกไหมครับ มันยากนะครับ ขั้นตอนแรก อาจารย์โจ้จะขออนุญาตนิดนึงวิเคราะห์ผิวของ คนที่เราจะแต่งด้วย ถ้าเราแต่งหน้าเอง เราต้องวิเคราะห์ผิวเราเองว่าเราผิวแบบไหน ถ้าผิวแห้งก็ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์บำรุงถูกไหมครับครีมบำรุงถูกไหมถ้าผิวมันก็ต้องใช้โทนเนอร์ ถ้าผิวผสมเป็นสาว 2,000 ปี ผิวอย่างนี้จะแก่ช้ามากนะครับ T-zone นะครับตัว T ตรงนี้ครับจะมีความมันจะหล่อเลี้ยงให้เราหน้าไม่แห้งแล้วหน้าไม่มันมากอ่ะอย่างคนนี้หน้าแห้งใช่ไหมครับแล้วอย่างหนึ่งอาจารย์โจ้ทุกครั้งก่อนแต่งหน้า ความสะอาดเป็นเรื่องใหญ่นะครับ คุณอ๋อยขออนุญาตถือไม้ให้ด้วยได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ขออนุญาตถือไม้ด้วยไหมคะ
ถือไม้ด้วย
ถ่ายด้วยใครขออนุญาตถือไม้ให้อาจารย์โจ้คนได้ไหมครับพี่ศรี พี่ศรีขอบคุณมากครับโอเค
แล้วให้ฉันไลฟ์สดฉันถือไม้นะ
นะครับเพราะฟังขั้นตอนอาจารย์โจ้ก็ต้องบรรยายด้วยแล้วก็ต้องเช็คไปด้วย อันดับแรกอาจารย์โจ้ต้องวิเคราะห์ผิวสภาพของคนที่จะแต่งก่อนนะคะผิวของพี่นี้นะครับค่อนข้างจะแห้งถูกไหมครับ
ให้ถือไม้
เพราะฉะนั้นผิวแห้งยังไม่พอเราต้องทำความสะอาดใบหน้าทุกครั้งก่อนแต่งหน้า ถ้าเราแต่งหน้าแล้วเราไม่ทำความสะอาด สิ่งสกปรกก็จะไปอุดตันตามชั้นใต้ผิวหนังทำให้เกิดสิวถูกไหมครับ เกิดสิวแล้วก็ทำให้หน้าเราไม่สะอาดหมดจดนะครับ อันดับแรกความสะอาดแต่ความสะอาดของอาจารย์โจ้เนี้ยเมื่อก่อนอาจารย์โจ้ไอ้นี่ไม่ใช่โฆษณาสินค้านะครับ เมื่อก่อนอาจารย์โจ้จะใช้โทนเนอร์ซึ่งมีแอลกอฮอล์นะครับ ถ้ามีแอลกอฮอล์แล้วนะครับ ผิวสภาพเราจะเสียกับแอลกอฮอล์ไป อาจารย์โจ้ทำน้ำมะเฟืองเองนะครับ ใช้มาตลอดเลยตั้งแต่ทำมานะครับ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวโทนเนอร์นะครับ น้ำมะเฟืองออร์แกนิกนะครับ อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดอาจารย์โจ้จะใช้โทนเนอร์นะครับอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษนะครับจะใช้โทนเนอร์มะเฟืองนะครับฉีดให้ทั่วใบหน้าทำความสะอาดนะครับที่นี่หลับตาหน่อยนะครับโทนเนอร์ตัวนี้วิตามินค่อนข้างมีกรดผลไม้นะครับ นะครับโทนดูหลับตาก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้สำลีนะครับ เช็ดเอาสิ่งสกปรกอาจจะเป็นฝุ่นละอองที่ตกค้างนะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะลองขึ้นมานะครับ นะครับ การจับสำลี นะครับสอดอย่างนี้นะครับ แค่ซับออก หน้าเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะอย่ารุนแรงกับหน้านะครับ เวลาเช็ดเอาผ้าขนหนูเช็ดหรืออะไรเช็ดแล้วแต่อย่าถู ถ้าถูปั๊บเมื่อไหร่ริ้วรอยจะมานะครับ แสบไหมครับพี่นี้ ไม่แสบนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เครื่องสำอางอะไรก็จะหลุดออกมานะครับโทนเนอร์ตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ จะไม่มีสารเคมีแล้วก็มั่นใจเพราะอาจารย์ต้องใช้ทุกคืนตัวนี้ไม่ใช่โฆษณาว่าดีหรือไม่ดีจะบอกว่าคุณสมบัติเนื่องจากว่าไม่มีเคมีตกค้างนะครับ หลังจากนั้นก็โอเค เช็ดดูว่าผิวหน้าสะอาดหมดจดแล้วนะครับ อาจจะไปเร็วนิดนึง ขั้นตอนที่2นะครับ เรื่องของรองพื้น หน้าสะอาดหมดแล้วเราก็จะต้องรองพื้นก่อน ถ้าเราไม่รองพื้น เราใช้แป้งฝุ่นแป๊บเดียวทำไม หลุดนะครับหน้าเป็นธรรมชาติ เพราะว่าแสงแดดนะครับแล้วอุณหภูมิความร้อนต่อมไขมันเราเอาแป้งหลุดออกมาแน่นอนนะครับนั้น เรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของครีมรองพื้นมีสามรูปแบบมีแบบเหลว แบบแท่ง นะครับ แบบเหลว แบบเหลวนี่เวลาใช้แล้วจะเป็นธรรมชาตินะครับ แบบเหลวแบบน้ำแบบ stick แบบแท่งนะครับ แล้วก็แบบครีมเคยเห็น cover mark ไหมครับที่แต่งนางนพมาศกลมๆเลยนะครับ พวกนี้จะทนแสง UVA และ UVB บอกกับสปอตไลท์เราสปอตไลท์ส่องปั๊บจะเอาอยู่ แต่พวกที่บางๆนะครับจะเอาไม่อยู่ ถ้าเราเอาครีมไปแต่กลางวันหนานะครับริ้วรอยจะมาเลย เป็นร่องๆๆนะครับเราเหมือนเราไปพอก เพราะฉะนั้นวันที่ 19 เราแสดงกลางวันอาจารย์อยากให้ดูเด่นอ่ะแต่คุณอ๋อยนะครับ แต่งไปบ้างแล้วนะครับ คือไม่วอกจนเกินไป นี่เราลองแต่งดูนะครับ ถอดแว่นสิคะนางสาวไทยมิสตูน <laughs> กลางโอเค คุณอ๋อยหน้าเราเต็มไม่เต็มกล้องเลย <laughs> คือ <laughs> กลางวันถูกไหมฮะ ถ้าเราลงพื้นหนามันจะวอกเหมือนเราใส่หน้ากาก แต่ถ้าเรา on stage กลางคืน มี follow light มีแสงดาวไลท์มีแสงสีตรงนั้นแสงเข้มไปเลยนะครับ มันจะกลืนกับแสงกลางคืน โอเคไหมแต่วันที่ 19 กลางวันนะครับ เราจะใช้แบบชนิดเหลวพอนะครับ แบบชนิดเหลวมันก็จะมี 3 สีนะครับ ตามสภาพเฉดของผู้หญิง ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ มี3เฉด ผิวขาวเหลืองนะครับเบอร์1นะครับผิวสีน้ำผึ้งเบอร์1ถูกไหมถ้าผิวสีเข้ม ก็อีกเบอร์หนึ่งมันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3 M01 M02 M03 M01 สำหรับผิวขาว M02 ผิวออกขาวออกขาวน้อยกว่าเบอร์1เบอร์3ค่อนข้างจะผิวสีน้ำผึ้งถูกไหมครับถ้าเราใช้รองพื้นต่างจากสีผิวทำไมครับผิวดำแต่ใช้จะลอยหน้าจะวอกถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดหน้าดำใช้ขาวก็ลอยหน้าขาวใช้ดำหน้าก็จะมืดคอกับหน้าจะทำไมครับตัดกันอ่ะโอเควิธี test นะครับเนื่องจากว่าผิวของคุณนี้เป็นผิวสีน้ำผึ้งถ้าไม่แน่ใจว่ารองพื้นตัวไหนจะถูกกับสีผิวไหมครับเอาหลังมือขึ้นมาเลยครับโอเค นะครับ test ตัวแรกเบอร์1นะครับ test กับหลังมือ วอกไหมครับ วอกตัดทิ้งเบอร์1ไม่ได้โอเคเบอร์2เบอร์2เบอร์2ถ้าเกิดยังขาวอยู่นะครับ น่าจะเบอร์3ใช่ใครพูดออกมาเมื่อกี้ถูก เบอร์1นะครับถ้าวอกไปเอาทำเป็นไฮไลท์ได้นะครับวอกไหมครับ วอกนั้นเบอร์3แล้วล่ะครับคุณนี้ ของคุณนี้ต้องผิวสีน้ำผึ้งนะครับ ยังดีกว่าผิวกาแฟนะคะ ผิวสีน้ำผึ้งนะครับนี่เบอร์3ครับเราดูเบอร์3นะเราดูเบอร์3นะครับนะถ้าเราลงพื้นตรงกับสีผิวเราเราแต่งมาสวย ถ้าเราพื้นต่างกับสีผิวเรามันจะวอกหนึ่งอย่างสองถ้าเราขาวเรากลายเป็นคนหน้ามืดนะครับหน้ามืดโอเคมาคุณนี้มาครับโอเคไม่มีที่คุณนี้ละโอเค น่าจะลงตัวดูนะครับลองดู นะครับเกียร์เลย กลืนหน่อยไหมครับ กลืนนะครับเพราะฉะนั้น สุภาพสตรีก่อนซื้อเครื่องสำอางนะครับอย่าซื้อหลายเบอร์ยุคโควิดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับซื้ออย่างเดียวแล้วต้องใช้ได้หลายเดือนนะครับนั้นเวลาซื้อเครื่องสำอางต้อง test ทุกครั้งนะครับโอเค ของคุณนี้นะครับขอใช้ เครื่องสำอางอย่างเหลวในวันที่19ถ้าเราใช้อย่างหนาจะวอกเพราะฉะนั้นแสงแดดกลางวันแสงพระอาทิตย์แสงดาวไลท์ของกลางคืนแสงของศาลากลางแล้วแต่เราต้องทำการบ้านหมดเลยนะครับเราแต่งหน้าถ้าเราแต่งหน้าไม่เช็คไฟไม่เช็คแสง เราตกม้าตาย นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญยิ่งกลางวันอ่ะต้องให้เป็น natural look แต่ถ้าการแสดงปรับสีให้เข้มขึ้นโดยเอาสีลิปสติกมาให้แจ่มโดดขึ้นมานะครับนะแต่บางบอกว่าถ้าเกิดแต่งการแสดงต้องเข้มไว้ก่อนใช่แต่ถ้ามันวอกเมื่อไหร่คุณตายทันทีเลยถ่ายรูปออกมาไม่สวยนะโอเคเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปอาจารย์ให้เทคนิคนะการเลือกรองพื้นให้ test กับหลังมือนะครับมี3เบอร์ให้เข้ากับสีผิวโอเคต่อไปขั้นตอนที่1ขั้นตอนการแต่งหน้าใช้อะไร ดูให้ดีนะครับใช้ฟองน้ำ คู่กับ คู่กับรองพื้นเข้มข้นแบบน้ำที่ใช้แต่งกลางวัน อันนี้จะคู่กัน เดี๋ยวนี้ฟองน้ำจะมีแบบถ้วยๆก็มีนะแหลมๆอะจิ้มๆเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมาก คุณนาจะเก่งเรื่องนี้ ปรึกษาคุณนาได้ในเรื่องของการอุปกรณ์ในการแต่งหน้า คุณนาเก่งนะครับ ปรึกษาคุณนาได้หลังไมค์นะ แต่วันนี้อาจารย์โจ้ไปก็เจอคุณนาไปซื้อสำลีมาอ่ะโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ใส่หลังมือนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค บีบไม่ออกครับ5จุด 1หน้าผาก 2แก้มด้านซ้าย 3แก้มด้านขวา 4ใต้คาง 5สันจมูกเล็กน้อย ถูกนะครับ โอเค ขั้นตอนที่1ทำความสะอาดด้วยโทนเนอร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่2เลือกครีมรองพื้น